คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของสาบกระเป๋ากางเกงนะสาบคืออะไร สาบกระเป๋าก็คือผ้าที่เอาไว้รองช่วงปากกระเป๋า รองทั้งด้านล่างหรือด้านบนตรงนี้ แต่ตัวนี้นะคะด้านบนตรงนี้พี่อารีไม่ได้รองนะคะ เย็บติดกับผ้าด้านในเลย ไม่มีผ้ารองหรือผ้าสาบ แต่ว่าส่วนตัวนี้พี่อารีใส่ผ้าสาบ เพราะว่าด้านในนะที่เป็นตัวกระเป๋าเราใช้ผ้าชนิดอื่น ผ้าสาบนี้มันมีประโยชน์คือ 1 คือเอาไว้ปกปิดผ้า กรณีที่เราใช้ผ้าชนิดอื่น นะก็คือปกปิดมองไม่เห็นแล้ว 2 เพื่อความแข็งแรงของปากกระเป๋า นะเพราะว่าช่วงนี้เราล้วงเราใส่โทรศัพท์ใส่อะไรเนาะมันล้วงมันผ่านการใช้งานเยอะตรงนี้นะ ก็ ถ้ามีสาบมันก็จะแข็งแรงและทนขึ้น เนาะมาทีนี้เรามาพูดถึงสาบกัน สาบมันจะมีรูปทรงที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับกระเป๋านะกระเป๋ามันมีหลายทรงหลายแบบ อันนี้ยกตัวอย่างให้แบบกระเป๋าเฉียงและโค้ง นะอย่างกระเป๋าเฉียงแบบนี้ ตัวสาบนะตัวสาบก็จะลักษณะประมาณนี้ นะเหมือนตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูอ่ะตัวนี้ สีเทานี้นะคะ คือตัวสาบตัวนี้เลย ส่วนอันเนี้ยกรณีที่เราใช้ผ้าชนิดอื่นมาทำกระเป๋าเนาะเราก็ต้องเอามาปิดไว้ นะนี่คือการเย็บติดเอาไว้แบบนี้ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะ พอเย็บแล้วเขาก็จะปกปิดแบบนี้เลย นะคะปกปิดแบบนี้เลย อันนี้คือแบบกระเป๋าเฉียงนะ มาดูกระเป๋าโค้ง รูปทรงของสาบกระเป๋าโค้งเขาก็จะต่างกัน เราไม่สามารถเอาตัวนี้มาใช้กับตัวนี้ได้นะคะ เราก็ต้องสร้างใหม่ ตัวสาบเขาก็จะ ประมาณนี้ โค้งตามปากกระเป๋านะโค้งตามปากกระเป๋าแบบ ให้มันกว้างกว่าตัวปากตรงนี้ นะ ให้มันกว้างกว่า ถ้าสั้นมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะไม่ปิดเนาะก็ต้องยาวและลึกกว่า นะแต่ส่วนตรงนี้ที่เป็นกลางกระเป๋าตรงนี้นะคะ ก็ คุมหรือกำหนดไม่ให้เขาเกินช่วงกลาง เพราะเวลาพับผ้ามันจะหนา นะแล้วก็ตรงนี้อาจจะเล็กหน่อยแล้วก็ใหญ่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 มานะซึ่ง จุดนี้นะคะถ้าเป็นสาบ ตรงนี้นะจากปากกระเป๋าลงมาข้างล่าง ก็ประมาณ1 นิ้วครึ่งถึง2 นิ้วได้เลยนะคะ ให้มันเลยจากปากกระเป๋าลงมานะ ตรงนี้1 นิ้วครึ่งถึง2 นิ้วได้เลย นะมันจะได้ปิดกระเป๋าของเรา อันนี้คือเราเรียกว่าสาบ สาบจะทำทั้งรองด้านล่างแบบนี้ แล้วก็รองด้านบนนะแต่ว่าของพี่รีไม่ได้รองด้านบนนะคะรองเฉพาะด้านล่าง อันนี้ก็แล้วแต่เราสะดวกนะ แล้วแต่เราชอบ นะ จริงๆแล้วพี่รีทำทรงกระเป๋าเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวด้านนี้นะ พี่รีเย็บคิ้วทับ นะบางคนไม่ชอบเราก็ไม่ต้องคิ้วทับ อันนี้แล้วแต่ความชอบ ถ้าชอบทับเราก็เย็บทับนะ ทีนี้ฝั่งด้านนี้พี่รีทำกระเป๋าแบบใช้ผ้าชนิดเดียวกันกับตัวกระเป๋า และผ้ามีความหนา ไม่ได้หนามากนะ แต่ว่าหนากำลังเหมาะ เพราะฉะนั้นฝั่งด้านนี้พี่รีเลยไม่ทำสาบนะ ไม่มีสาบ จะเป็นแบบกระเป๋าล้วนๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระเป๋าล้วนๆแบบนี้เลย อันนี้อยู่ที่ความชอบเลยนะ แต่ถ้าผ้ามันบางเนาะ เราสามารถทำสาบรองได้นะ ตัวนี้นะ มา ส่วนฝั่งด้านนี้ สาบ พี่รีรองเฉพาะด้านล่าง ด้านบนไม่ได้รองนะ หรือเราจะรองด้านบนก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ ข้างในก็จะเป็นผ้าชนิดอื่นนะ ผ้าชนิดอื่นนี้ต้องรองสาบนะคะ แต่ถ้าผ้าแบบนี้รองหรือไม่รองก็ได้แล้วแต่เรานะ รองหรือไม่รองก็ได้ แต่ถ้าบางทีอะผ้า สมมติผ้าบางตัวเนาะ เราจะใช้ผ้าชนิดเดียวมาทำกระเป๋า บางทีผ้าไม่พอก็มี ถ้าผ้าไม่พอเราก็ใช้ผ้าชนิดอื่นได้